สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เหมือนเดิมคือเก่านะคะ มื้อนี้ ล็อคกิ๊กสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทั้งสี่เซียนเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มเลขมีที่มา มาดามคำนวณ แล้วก็ซองสุวรรณเนาะค่ะว่า เลขแนวทางต่องวดเนาะเพิ่นให้มาแล้ว ว่าสิเข้าสิมานสิเฮงสิปังต่องวดบ่เนาะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวด ก่อนที่สิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางใหม่ต่องวดเนาะค่ะ ก่อนอื่นเรากิ๊กก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากทั้งสี่เซียนเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นของเซียนหนุ่มเลขมีที่มา มาดามคำนวณแล้วก็ซองสุวรรณนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องอย่างต่อต่อเนื่องแล้วก็ต่องวดเนาะ แล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ที่ เป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งทั้งอ่า เซียนๆเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ เลขทุกตัวนะคะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเหมือนเดิมเช่นเคยเหมือนเดิมค่ะ คืนนี้เนาะค่ะ ดึกๆ ยามค่ำคืนเจอกันเหมือนเดิมที่เก่าเวลาเดิมเนาะคะ บางคน เอฟ ซี ว่าทาทาแล้วจนนอนหลับ ลอยหลับก่อนเด้ อ่าบ่เป็นหยังเนาะตอนเช้าอะของตื่นขึ้นมาเบิ่ง แค่บ่เลื่อนผ่านคลิปวิดีโอก็พอนะคะ เข้ามาติดตามเบิ่งแนวทางของทั้งสี่เซียนกันเนาะสำหรับคืนนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งแนวทางต่องวดต่อเนื่องของทั้งสี่เซียนกันเลยค่ะ ว่าเพิ่นสิให้มาในแนวทางใดแน่ ตรงกันไหม จับคู่ชนกันบ่วิ่งรูดชนกันบ่เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งแนวทางต่องวดวันที่ห้าสำหรับวันพุธมื้ออื่นเนาะค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของเลขมีที่มาสำหรับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ วันจันทร์เมื่อคืนที่ผ่านมาสองทุ่มครึ่งสำหรับตัวเลขแนวทางเพิ่นอ่า ตัวนี้ตัวเจาะรูดไปนะคะ แต่ว่าวิ่งรูดตัวเด่น ของเพิ่นเข้าไปที่เจ็ดเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเลขมีที่มา เจ็ดไปบ่สุดเนาะค่ะ สำหรับแนวทางที่ออกไปบนแปดเก้าเจ็ด สอง อ่าล่างสองแปดเนาะ ของเพิ่นก็หลุดไปแต้มหนึ่งเนาะสำหรับล่างสองเจ็ด อ่าเจ็ดสองให้เจ็ดสองออกแปดเออสองแปดนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนา แต่ว่าเพิ่นผัดไปเข้าเนาะทางอุบลสำหรับสองตัวหน้า สองตัวหน้าข้างบนเจ็ดสามตรงๆเลยเนาะสำหรับทางอุบล แนวทางของเลขมีที่มาบ่รู้ว่าเพิ่นมีแฟนคลับ เอฟ ซี ของทางอุบลบ่เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมันผู้ใดโชค กับสายวิ่งสายรูดแล้วก็ ทางอุบลเฮงๆไปกับเพิ่นกะ ดีใจนำเด้อค่ะ ดีใจด้วยสำหรับแนวทาง เมื่อวันพุธที่ผ่านมาอ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางต่องวดสำหรับ ของ เลขมีที่มา มื้ออื่นเนาะค่ะ วันพุธสองทุ่มครึ่ง แคปหน้าจอสำหรับตัวเลขแนวทางใหม่ของเพิ่นเนาะค่ะอ่ะเทียบกันกับของเก่า ไปต่อกับแนวทางใหม่สำหรับ เลขมีที่มาลาวพัฒนาวิ่งรูดเนาะค่ะเพิ่นให้มาแปดกับศูนย์สองตัวหกหางให้มาแปดสี่แปดห้าแปดหก ศูนย์สี่ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์หกค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสี่หางเนาะสำหรับสองตัวมีแปดสี่แปดหกศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์หกค่ะ เลขเบิ้ลแปดแปดกับศูนย์ศูนย์ สามตัวสี่หางแปดศูนย์สี่แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์ศูนย์แล้วก็แปดศูนย์หกค่ะเน้นเจาะที่สองหางสำหรับสามตัวของเพิ่นเนาะค่ะ มีแปดศูนย์สี่แล้วก็แปดศูนย์หกค่ะแคปหน้าจอสำหรับเลขมีที่มา ไปต่อตามต่อต่อเนื่องสำหรับลาวพัฒนาของเพิ่นเนาะ ไปต่อของเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มกะ เข้าไปแต่วิ่งรูดเนาะ สำหรับแนวทางของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มกลับไปเขาข้างหน้าเหมือนกันเลยค่ะ กับ ของ เลขมีที่มา วันเน้นตัวเจาะ เจ็ดสามนะคะ ไปออกข้างบนข้างหน้าสำหรับหายมาสองแปดเอ้ยสองเจ็ดสองออกสองแปดเนาะหลุดไปหนึ่งแต้มสำหรับแนวทาง สองตัวตัวเน้นตัวเจาะพอผ่านเนาะแต่ว่าสายวิ่งสายรูด ถือว่าผ่านนะคะสองตัวมาตัว ไปต่อกับแนวทางใหม่ แคปหน้าจอเด้อ แนวทางใหม่ของเซียนหนุ่มเนาะค่ะลาว ลาวพัฒนาวิ่งรูด เป็นไหมาแปดกับเก้า สองตัว สองตัวหกหางเพิ่นไหมา แปดสี่ แปดห้าแปดหก เก้าสี่เก้าห้า เก้าหกค่ะ ตัวเน้นตัวจอสี่หางสำหรับสองตัวมีแปดสี่แปดห้าเก้าห้าแล้วก็เก้าหกค่ะ เลขเบิ้ลก็จะมีแปดแปดกับเก้าเก้า สองตัว อ่า สามตัว สี่หางเนาะค่ะ มีแปดเก้าห้า แปดเก้าสี่ แปดเก้าหก แล้วก็แปดแปดเก้าค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสองหางเนาะค่ะสำหรับสามตัวมีแปดเก้าห้า แปดเก้าหก แคปหน้าจอสำหรับของเซียนหนุ่มนะคะ ไผเบิ่งทันไผเบิ่งบ่ทันก็หยุดไว้เนาะค่ะ หยุดไว้หรือว่าสิแคปหน้าจอเอาไว้ไปพิจารณาเขียนลงเทียบเคียงกันดูเนาะว่าตัวเน้นตัวเจาะตรงกันมักเซียนไหนจัดเซียนนั้นสำหรับเด็กมีที่มาไปแล้วกับเซียนหนุ่มไปแล้วเนาะต่อด้วยลาวพัฒนาของมาดามคำนวณนะคะสำหรับของมาดามหลุดไปหลุดไปนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเมื่อวันที่สามที่ผ่านมาเมื่อวานเนาะต่อกับแนวทางใหม่กันเลยค่ะ ไปต่อไม่รอช้าสำหรับเลขของมาดามคำนวณนะคะอาแคปหน้าจอ งวดประจำวันที่ห้าวันพุธเนาะคะมาดามคำนวณลาวพัฒนาเพิ่นให้มาวิ่งรูดมีเจ็ดกับแปด สองตัวหกหางให้มาเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดเก้าแปดศูนย์แล้วก็แปดหนึ่งค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสามหางเนาะค่ะสำหรับสองตัวมีเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็เก้าแปดแปดหนึ่งค่ะ เลขเบิ้ลก็สิมีเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดมาแล้วค่ะ ผู้ใดถามหาว่าเป็นหยังมาดามคำนวณคืองวดที่แล้วเจ้าคือบ่ให้ให้เจ็ดเจ็ดติงวดที่ออกเจ็ดเจ็ดออกแปดแปดงวดนี้เลขเบิ้ลมีเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดนะคะสำหรับของมาดามคำนวณสามตัวสี่หางให้มามีเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งแล้วก็เจ็ดเจ็ดแปดค่ะ ตัวนี้ตัวเจาะสองหางเนาะค่ะสำหรับสามตัวมีเจ็ดแปดเก้ากับเจ็ดแปดหนึ่งอ่าแคปหน้าจอสำหรับใครที่รอคอยของมาดามอยู่ ติดตามของมาดามอยู่ อย่าลืมนะคะ ไปต่อกับของซองสุวรรณนะคะ เริ่มต้นเดือนมกราโอกุมภานะคะหลุดไปเนาะสำหรับแนวทาง ของซองสุวรรณไปต่อกันยาวๆค่ะ เก่าไปใหม่ก็มานะคะบรอสาสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของซองสุวรรณอ่าแคปหน้าจอลาวพัฒนาของซองสุวรรณนะคะ วิ่งรูดเป็นไหมาเจ็ดกับเก้าสองตัวหกหางไหมาเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเน้นเจาะที่สองหางเนาะค่ะ มีแค่สองหางสำหรับสองตัวเนาะมีเก้าสามกับเจ็ดห้าค่ะงวดนี้เพิ่นเน้นให้แต่ว่ากักันไว้คือเก่าเนาะสำหรับเจ็ดสี่เจ็ดสามเก้าสี่เก้าห้า เลขเบิ้ลก็สิมีเจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้า สามตัวสี่หาง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าห้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ เน้นเจาะที่สองหางนะคะสำหรับสามตัวมีเจ็ดเก้าสามแล้วก็เจ็ดเก้าห้า หน้าจอเอาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของมืออื่นเนาะค่ะ มักเซียนใดจัดเซียนนั้น เอฟ ซี เอาไว้ไปพิจารณา มักของผู้ใด ชอบของผู้ใด หรือจะเขียนไว้ทั้งหมดแล้วก็เอาไปเทียบเคียงกันเบิ่งเนาะเพื่อเลขมันชนกันสำหรับทั้งสี่เซียน เล็งเอาค่ะ เอฟ ซี เก่งอยู่แล้วเนาะ เก่งกว่าคนให้แนวทางอีกค่ะ เก่งกว่าคนเว้าอีกเนาะจั่งใดเราก็กราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากทั้งสี่เซียนเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องแล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะค่ะที่รอคอยแล้วก็รอติดตามเลขแนวทางของเลขมีที่มาเซียนหนุ่มซองสุวรรณแล้วก็ของมาดามคำนวณนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี มันมาเฮงๆปังๆไปกับแนวทางมักเซียนใดเหมือนเดิมค่ะจัดเซียนนั้นเลขทุกตัวก็เอามาเป็นแค่เพียงแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเช่นเดิมเหมือนเคยเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้เรากิกกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ